โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกม ไอ กันนะ วันนี้เราจะเล่นในโหมดฝันร้ายที่จะเป็นผีกระสือ ต่อ นะที่ทำอะไรเลยนะ ทางที่สุดเลยนั่นก็คือการอยู่ในห้องนี่แหละ ว้าว ว้าวขึ้นด้วยของหน้าจอ เอาประมาณนี้ก็พอดี กันทันหมดเลย ในโหมดนี้คือผีมันจะเร็ว ดังนั้น มีอะไรก็ควรรีบทำซะ ย้ายอันตรงมาตรงนี้ก่อนว่ามี ดังฟังชัดด้วย ไปรีบทำอะไรก่อนที่มันจะไป ว้ายรีบ รีบหลบเข้าห้องครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ก็ดูโฆษณา What? เฮ้ย ผี ผี รีบ อย่าเบื่อ มันก็พูดมาแล้วมาที่คืนมาแล้ว ให้อย่าเพิ่งใช้ไอ ข้อดีของโหมดนี้เลยนั่นก็คือ กระสือมันมาไวไปไว รีบ เปิดเพียงเสียงตามฟังชัดผีเลย นี่ครับดูหน่อยสิเราได้อะไร ได้ประโยคพูดของผีเนี่ยอยากได้นี่อยากได้นี่ด้วย แล้วร้อยผีมันไป ได้อามันก็เก็บ มาแล้วไงโอ้ย มัน ต้องรอเสียงโหยหวนมันหายไป เสียงโหยหวนมัน ขอไปวางชั้นใต้ดิน อู้ดีเลย มันอยู่ชั้นบน ลงมา ฉันได้ยินดีคือแค่ที่เสียที่สุดละ โอเค ทุกอย่างปลอดภัย คุณนี่แหละ มันมาแล้วเราต้องรอมันอยู่ด้านลูกกรงนี่แหละ เราจะได้เห็นหน้ามัน นั่นไงมันวิ่งหายไปแล้ว มันมาแล้ว เข้าห้องลูกกรงไปซะ เดี๋ยวดูโฆษณาเอาดวงตาแป๊บนึงให้มาอยู่ใน จังหวะนี้นางมาละ โอเค นางย้ายถิ่นฐานละ เราต้องรอตอนวิ่ง เดี๋ยวขอเอาตาแป๊บหนึ่ง วิ่งไม่ต้องดูละ โอเค เราก็เดี๋ยวต้องรอนะ ดักรออยู่หน้าห้องเลยวะ ไปแล้ว โอเค หนีไปได้ โอเค คลิปนี้ก็จะไปเพียงเท่านี้นะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย